คมเขี้ยวกระชากวิญญาณ ประพันธ์โดยคนขี้เล่า บทที่หนึ่ง ยุคสมัยที่ป่าไม้ยังคงอุดมสมบูรณ์ผู้คนมากมายใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับผืนป่ามีความรักและผูกพันเหมือนป่าเป็นบ้านหลังที่สอง อาหารก็หาจากป่าเจ็บป่วยก็มีพืชสมุนไพรคอยช่วยบรรเทา การใช้ชีวิตทุกอย่างล้วนแล้วแต่มีความเกี่ยวข้องกับป่าทั้งสิ้น พรานเป้าเป็นหนึ่งในตัวอย่างของคนที่กล่าวมา เดิมทีตัวเขาเป็นเพียงชาวบ้านชาวดอยที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านใกล้กับแนวป่าแถวนี้พอว่างเว้นจากการเก็บเกี่ยวผลผลิตในหมู่เขาก็มักเข้าป่าเพื่อท่องเที่ยวพักผ่อนไปในตัว บ่ายวันนี้พรานเป้าออกเดินทางเข้าป่าเหมือนเดิมเช่นทุกครั้ง สิ่งของที่นำติดตัวไปก็ไม่ได้มีอะไรมากมายมีเพียงแค่หน้าไม้กับมีดอีกเล่มหนึ่ง ที่เหลือเป็นพวกอาหารแห้งกับน้ำที่อยู่ในกระบอกไม้ไผ่ ป่าแถวนี้พรานเป้าคุ้นเคยไปอย่างดีเขาเคยออกมาสำรวจป่ากับพ่อตั้งแต่ยังเป็นเด็ก พอพ่อเสียชีวิตจากไปพรานเป้าจึงรับช่วงสืบทอดการเป็นพรานต่อมาหน้าไม้ที่นำมาด้วยสิ่งนี้ก็เป็นของที่ได้รับมาจากพ่อที่เสียชีวิตไปอีกที ตามทางเดินมีพืชป่าหลายอย่างที่น่าสนใจ ทั้งหน่อไม้ป่าและพืชสมุนไพรอีกหลากหลายชนิด แค่คิดก็หิวขึ้นมาทันที หน่อไม้พวกนี้นำไปทำอาหารได้หลายอย่างทั้งแกงหน่อไม้หวานใบย่านางแกงส้มหน่อไม้ดองหรือนำไปผัดกับเนื้อไก่ก็อร่อยไม่แพ้กัน พรานเป้าอาศัยอยู่ในกระท่อมกับแม่ที่แก่ชรา แม่ของเขาเป็นคนที่ทำอาหารอร่อยมากเมนูป่าหรืออาหารแบบไหนก็สามารถรังสรรค์ออกมาได้เป็นอย่างดี เขาเก็บหน่อไม้ที่อยู่แถวนั้นใส่ย่ามเพื่อเอาไปฝากแม่ที่บ้าน ระหว่างที่กำลังเก็บของป่าพรานเป้าได้ยินเสียงบางอย่างเคลื่อนไหวอยู่ในพุ่มไม้โดยความที่เป็นพรานหูตาต้องไวเขาจึงรีบตั้งคันสายธนูแล้วหันหน้าไม้ไปยังทิศทางที่เกิดเสียง ระยะนี้ไม่ว่าจะเป็นตัวอะไรก็ตามถ้าโดนลูกศรยิงเข้าไป ถ้าไม่ตายก็คงเจ็บหนักน่าดู เขาเฝ้ารออย่างใจเย็นถ้าเลือกได้ก็ไม่อยากไปทำร้ายใคร การเข้าป่าครั้งนี้พรานเป้าแค่มาท่องเที่ยวหรือเก็บของป่าเท่านั้น ทันใดนั้นเจ้าสิ่งที่อยู่หลังพุ่มไม้ กระโจนออกมาแล้ววิ่งไปหาพรานเป้าอย่างรวดเร็ว เฮ้ยไอ้จิ๋วหรือเปล่าจะวิ่งเข้ามาแบบนี้สิตกใจหมดเลยนะ พรานเป้าลดหน้าไม้ลง สิ่งที่วิ่งเข้าหาพรานเป้ามันคือลูกกระซู่เพศผู้อายุประมาณหนึ่งปี กระซู่ตัวน้อยตัวนี้ไม่กลัวคนแถมยังมีความคุ้นเคยกับพรานเป้าเป็นอย่างดีนั่นเป็นเพราะว่าในอดีตเจ้าตัวนี้มันเคยพลัดหลงเข้าไปในหมู่บ้านพรานเป้าเห็นว่าถ้าปล่อยไว้คงถูกคนไม่ดีจับตัวไปขายในเมืองเขาจึงอาสาพามันกลับเข้าป่าเพื่อนำตัวไปส่งจนได้มาพบเจอกับแม่ของมันในภายหลัง นอกจากนี้เขายังตั้งชื่อให้มันด้วยว่าเจ้าจิ๋ว ทั้งหมดจึงเป็นที่มาว่าทำไมกระซู่ตัวน้อยถึงไม่กลัวพรานเป้า นี่เจ้าจิ๋วเอานี่ไปกินสิ ฉันมีผลไม้หลายอย่างติดมาด้วยนะ พรานเป้าแบ่งอาหารให้มันกิน สมัยนั้นกระซู่หรือที่เรียกว่าแรดชวายังสามารถพบเจอได้ตามป่าทั่วไปพบมันเป็นสัตว์ที่ตัวใหญ่และหนังหนามีนอสั้นที่ไม่เหมือนพวกสายพันธุ์ที่อยู่ต่างแดน ชาวบ้านไม่นิยมล่าสัตว์พวกนี้มากนัก อาจเป็นเพราะเนื้อมีรสชาติที่ไม่ถูกปากมีชั้นไขมันที่หนากลิ่นคาวที่แรงทำให้ยากต่อการนำมาปรุงอาหาร จะมีก็แต่พวกคนในเมืองเท่านั้นที่ออกล่ากระซู่เพื่อตัดเอานอและผิวไปทำเครื่องประดับ กล่าวคือสัตว์พวกนี้กลายเป็นของสะสมของพวกคนรวยในสมัยก่อนนั่นเอง นี่ติดคนแบบนี้ไม่ดีเลยนาไม่กลัวคนอื่นจับไปขายหรือไง พรานเป้าพูดคุยกับเจ้าจิ๋วด้วยความเอ็นดู ชายหนุ่มสามารถสัมผัสร่างกายมันได้โดยตรง ไม่ว่าจะลูบหัวหรือโอบลำตัวก็ไม่มีปัญหา แค่เพียงปีเดียวเจ้าจิ๋วตัวใหญ่มากขึ้นอย่างเห็นได้ชัด สมัยที่มันหลงมาที่หมู่บ้านเขาจำได้ว่าตอนนั้นยังแค่ตัวเล็กนิดเดียวแต่ตอนนี้ตัวใหญ่ขึ้นมากกว่าเดิมมากนัก นั่นหมายความว่าเจ้าจิ๋วยังคงได้รับสารอาหารที่เพียงพอต่อการเติบโตซึ่งถือเป็นเรื่องที่น่ายินดี การได้อยู่ใกล้สัตว์ป่าแบบนี้ทำให้พรานเป้ามีความสุขเป็นอย่างมาก ขณะที่กำลังเล่นกับเจ้าจิ๋วอยู่นั้นได้มีร่างขนาดใหญ่ก้าวออกมาจากพุ่มไม้ซึ่งเป็นทางเดียวกับที่เจ้าจิ๋ววิ่งออกมา พรานเป้ามองดูจึงพบว่านั่นเป็นกระซู่เพศเมียที่โตเต็มวัยเจ้าตัวนี้คงเป็นแม่ของเจ้าจิ๋ว ปกติแล้วกระซู่จะเป็นสัตว์ที่ห่วงลูกมากมันจะทำร้ายทุกอย่างที่เข้าใกล้ลูกน้อยด้วยความดุร้าย แต่แม่เจ้าจิ๋วกลับสงบนิ่งไม่ได้มีทีท่าที่เป็นอันตรายแต่อย่างใด พรานเป้าหยุดเล่นกับลูกของมันเขาใช้มือผลักดันให้เจ้าจิ๋วถอยห่างออกไป โน่นแม่เองมาแล้วไปกลับไปหาแม่เองเถอะ พรานเป้ากล่าว เจ้าจิ๋วเมื่อเห็นแม่มันจึงวิ่งกลับไปทันทีคงเป็นธรรมดาของลูกสัตว์ที่ต้องคอยดื่มกินนมจากแม่ตลอดเวลา แม่กระซู่เดินกลับไปที่พุ่มไม้โดยมีเจ้าจิ๋ววิ่งตามไป พรานเป้าเฝ้ามองสองแม่ลูกจนพวกมันหายลับสายตาไป เข้าป่ารอบนี้ได้เจอกระซู่น้อยที่เคยช่วยไว้ช่างเป็นเรื่องที่น่ายินดีแต่เพราะเสียเวลาเล่นกับเจ้าจิ๋วอยู่นานกว่าจะรู้ตัวอีกทีก็พบว่าไกลมืดค่ำแล้ว การเดินทางในป่าตอนกลางคืนถือเป็นเรื่องอันตรายพรานเป้าจึงตัดสินใจปักหลักค้างคืนแถวนี้ เฮ้ยเจ้าจิ๋วทำเอาเสียเวลาจนได้ พรานเป้าบ่นเล็กน้อย ดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้ากลางวันเปลี่ยนเป็นกลางคืนพรานเป้าจัดการเตรียมที่พักให้เรียบร้อย ก็นำกิ่งไม้ตามพื้นมาใช้ทำเป็นกองไฟ เนื้อตากแห้งที่เขานำมาเขาเอาไปผิงไฟเพื่อขับไล่ความชื้นทำให้ง่ายต่อการรับประทาน หลังกินอาหารเสร็จเรียบร้อยที่เหลือก็คือการเตรียมที่หลับนอนโชคดีที่แถวนี้มีต้นไม้ใหญ่ให้พอปีนขึ้นไปได้ เขาเลือกต้นไม้ที่แข็งแรงที่สุดเพื่อปีนขึ้นไปอยู่บนนั้น จากตรงนี้สามารถมองเห็นพื้นที่ได้กว้างขึ้น อีกทั้งยังช่วยให้ปลอดภัยจากสัตว์นักล่าอีกด้วย พอกินอิ่มหนังตาก็เริ่มหย่อนพรานเป้าเห็นว่าสถานการณ์ดูเรียบร้อยดีเขาจึงตั้งใจจะงีบหลับสักหน่อยเมื่อฝืนทนความง่วงไม่ไหวพรานเป้าจึงปล่อยตัวพิงต้นไม้เขาอยู่ในท่านอนที่ปลอดภัยเพื่อป้องกันไม่ให้เผลอตกลงมาสู่พื้นเบื้องล่าง ค่ำคืนในป่ามีสายลมเย็นพัดผ่าน บางครั้งอาจได้ยินเสียงสัตว์ป่าออกหากินเสียงร้องของพวกมันบางครั้งฟังดูน่ากลัวไม่ต่างกับเสียงคนที่ร้องโหยหวนแต่พรานเป้าค่อนข้างชินกับเรื่องแบบนี้เขาจึงไม่ได้ให้ความสนใจมากนัก ท่ามกลางเสียงที่เกิดขึ้นในป่าได้มีเสียงหนึ่งที่ทำให้พรานเป้าต้องสะดุ้งรู้สึกตัวตื่นขึ้น มันเป็นเสียงฝีเท้าที่กำลังก้าวเดินมาทางนี้ เสียงย่ำเท้าไม่ดังมากนักหากลองฟังจากการเดินจะได้ยินเสียงก้าวเท้าประมาณ สี่ถึงห้า ครั้งอย่างต่อเนื่อง นั่นอาจพอสรุปได้ว่าคงเป็นสัตว์สี่เท้าแต่เสียงเดินที่เบาทำให้คาดเดาได้ยากว่า นั่นเป็นเสียงของตัวอะไร ถ้าเสียงลงเท้าหนักอาจฟันธงได้ว่าคงเป็นช้างหรือไม่ก็ควายป่า แต่เสียงนี้มันเบาจนฟังดูเหมือนกับสัตว์ที่กำลังย่องเดินเข้ามา เสียงเดินดังเข้ามาใกล้มากขึ้นทุกที พรานเป้าลุกขึ้นนั่งมองดูจากบนต้นไม้ ทันใดนั้นเจ้าของเสียงเดินก็ได้ปรากฏตัวออกมาจากความมืด มันเป็นเสือโคร่งตัวใหญ่ เจ้าเสือตัวนั้นมีกล้ามเนื้อที่หนาแน่น ขนาดตัวของมันดูใหญ่โตกว่าเสือทั่วไปอย่างเห็นได้ชัด แต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้พรานเป้ารู้สึกประหลาดใจ นั่นก็คือสีขนของมัน เสือตัวนี้มีลวดลายลำตัวเป็นสีเทาดำ จะมีแค่เพียงใบหน้าเท่านั้นที่เป็นสีเหลืองดำเหมือนเสือโคร่งทั่วไป พรานเป้าเฝ้ามองดูเสือตัวนั้นด้วยความไม่ประมาท มันดูไม่กลัวกองไฟที่ก่อไว้เลย อีกทั้งตอนนี้มันยังเดินวนอยู่รอบต้นไม้ที่เขานั่งอยู่ด้านบน นอกจากขนสีดำเทาที่ดูแปลกประหลาด พฤติกรรมของมันเองก็ยากที่จะคาดเดา ปกติสัตว์พวกนี้จะระวังตัวและไม่ค่อยเข้ามาใกล้กองไฟแบบนี้ พรานเป้ารีบหยิบหน้าไม้ใส่ลูกซองเตรียมพร้อมเอาไว้ก่อน ส่วนเสือตัวนั้นมันยังคงเดินวนรอบต้นไม้ซ้ำไปอีกหลายรอบ พรานเป้าเริ่มรับรู้ถึงอันตราย ถ้าตกลงไป คงถูกมันเล่นงานเขาแน่ ไป ออกไปให้พ้น พรานเป้าตะโกนเสียงดัง หวังว่ามันจะตกใจกลัว ถ้าเลือกได้ก็ไม่อยากทำร้ายกันให้เป็นบาป ดูเหมือนเสียงที่ตะโกนออกไปจะทำให้เสือตัวนั้นหยุดนิ่ง มันหยุดอยู่ที่เบื้องล่างต้นไม้ พร้อมกับจ้องมองพรานเป้า โดยท่าทางที่ดุร้าย ทันใดนั้นกองไฟที่เคยส่องแสงสว่างได้ดับลงอย่างกระทันหัน พื้นที่โดยรอบถูกความมืดเข้าแทนที่ ยังดีที่ยังมีแสงจันทร์พอให้มองเห็นได้นิดหน่อย ขนสีเทาดำของเสือตัวนั้นทำให้มันดูกลมกลืนกับความมืดไปอย่างดี มีเพียงแค่ดวงตาของมันที่เปลี่ยนเป็นสีเหลืองจนมองเห็นได้ชัดในตอนกลางคืน ตอนนี้พรานเป้าพอมองเห็นว่า เสือกำลังขยับตัว เฮ้ย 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 ทำอะไรวะ อย่านะเว้ย พรานเป้าตกใจเมื่อเห็นพฤติกรรมบางอย่างของมัน เสือตัวนั้นกระโดดขึ้นต้นไม้ มันกำลังปีนขึ้นมาจนเกือบจะถึงตัวพรานเป้าอยู่แล้ว เขาคิดว่าถ้าปล่อยไว้แบบนี้คงถูกมันจัดการเขาแน่ พรานเป้าจึงรีบยกหน้าไม้ยิงใส่มันทันที ลูกศรที่ยิงออกไปปักโดนเข้าที่หัวไหล่ของมันแต่แค่นั้นไม่อาจหยุดเสือร้ายลงได้ มันยังคงปีนขึ้นต้นไม้ไกลเข้ามามากขึ้นทุกที พรานเป้ารีบใส่ลูกศรแล้วยิงออกไปอีกครั้ง คราวนี้ลูกศรปักเข้าที่ปลายเท้าของมันนั่นส่งผลให้เสือโคร่งเสียหลักตกลงจากต้นไม้ก่อนร่วงถึงพื้นมันพลิกตัวใช้เท้าทั้งสี่ยืนทรงตัวไว้ได้ทัน ไป ถ้าขึ้นมาอีกคราวนี้กูเอามึงตายแน่ พรานเป้าตะโกนขับไล่ เสือตัวนั้นตอบสนองด้วยการคำรามใส่ด้วยเสียงที่ดังกังวาน มันเดินวนรอบต้นไม้อีกครั้งพรานเป้าเห็นว่าเสือไม่ยอมถอยไปเขาจึงเตรียมหน้าไม้ให้พร้อมยิงอีกครั้ง คราวนี้มันหยุดจ้องมองพรานเป้าอยู่ที่บนต้นไม้ ส่วนตัวเขาก็เฝ้ามองระวังตัวเอาไว้ตลอดเวลา ตาจ้องตาต่างฝ่ายต่างรอลุ้นว่าจะเกิดอะไรขึ้น และเพียงแค่ไม่กี่วินาทีเจ้าเสือตัวนั้นมันก็ได้กระโดดขึ้นเกาะต้นไม้อีกครั้ง พรานเป้ารีบยกหน้าไม้ขึ้นเพื่อเตรียมยิง สายตาเสือมองเห็นหน้าไม้ที่จ่อเล็งมาหาตน แทนที่มันจะปีนขึ้นไปมารอบก่อนแต่คราวนี้มันกลับถอยตัวลงจากต้นไม้พรานเป้าเห็นว่าอีกฝ่ายถอยลงไปเขาจึงเลือกที่จะไม่ยิงมัน การเดินป่าครั้งนี้เขาไม่ได้เอาลูกศรมามากนักถ้ายิงไปโดยไม่ระวังจะเป็นการสิ้นเปลืองเสียเปล่า เสือตัวนั้นค่อยๆถอยห่างออกมา มันหันหลังวิ่งหายไปในความมืด บางทีมันอาจยอมแพ้ไปแล้วก็ได้ จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้พรานเป้าไม่กล้านอนหลับอีกเลย ลงมา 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 มีเสียงแหบแห้งดังมาจากความมืด เฮ้ยใครวะ พรานเป้าตกใจจนเผลอพูดออกไป เสียงที่ได้ยินฟังดูเหมือนเสียงคนแก่ เสียงนั้นเริ่มดังขึ้นอย่างต่อเนื่อง พรานเป้าตกใจกับเสียงที่ได้ยินเขาไม่รู้ว่ามันเป็นเสียงของใครดึกดื่นป่านนี้คงไม่มีใครมาเดินเล่นในป่าแน่ ใครกันที่เป็นคนทำเสียงนี้ เดินทางในป่ามาตั้งหลายครั้งก็ยังไม่เคยพบเจอเรื่องแบบนี้มาก่อน ผีป่าหรือเปล่าหรือว่าบางทีอาจเป็นเสียงของเสือตัวนั้นแต่มันทำได้อย่างไรจะใช่เสือสมิงอย่างที่พรานคนอื่นเคยเล่าให้ฟังหรือเปล่า ลงมา ลงมา ลง มา เสียงนั้นเริ่มดังและยาวนานมากขึ้น พรานเป้าเลือกที่จะนิ่งเงียบเขาพยายามไม่โต้ตอบกับเสียงที่ได้ยิน ไม่ว่ามันจะเป็นเสียงใครถ้ายังอยู่บนต้นไม้แบบนี้เขามั่นใจว่ายังไงก็ปลอดภัย เสียงเรียกให้ลงมาเริ่มฟังดูผิดเพี้ยนมากขึ้น จากเสียงคนพูดเริ่มกลายเป็นเสียงเสือร้องครางที่ฟังดูน่ากลัว เสียงนั้นพยายามหลอกล่อให้ตัวเขาลงจากต้นไม้ ไม่ผิดแน่ นี่คงเป็นเสียงที่เกิดจากเสือตัวนั้น หรือว่า มันจะเป็นเสือสมิงอย่างที่เข้าใจ เวรเอ้ยนี่มึงกะเฝ้ากูทั้งคืนเลยใช่ไหมไอ้ชิบหาย พรานเป้าบ่นด้วยความหัวเสีย อันที่จริงพรานเป้ามีความกลัวต่อสิ่งที่เกิดขึ้นแต่เขาเลือกใช้ความโกรธข่มความกลัวเอาไว้สถานการณ์แบบนี้ต้องมีสติให้มากอย่าไปหลงกลตามการยั่วยุของมันเป็นอันขาด สำหรับตอนนี้เสียงเสือร้องครางได้เงียบหายลงไปแล้วแต่นั่นกลับทำให้พรานเป้ารู้สึกกังวลมากกว่าเดิม เขาไม่รู้ว่ามันยังเฝ้ารออยู่ที่ด้านล่างหรือเปล่า พรานเป้ามีความรู้สึกเหมือนว่ามันกำลังเดินวนอยู่แถวนั้นตลอดเวลาถ้าลงจากต้นไม้เมื่อไหร่ต้องถูกมันจัดการอย่างแน่นอน สถานการณ์ตอนนี้ค่อนข้างน่าอึดอัด ทุกอย่างดูเงียบเกินไป เงียบจนดูน่ากลัว พรานเป้าคอยมองดูว่าเสือตัวนั้นหลบซ่อนอยู่ตรงไหน เขาตั้งใจว่าถ้าเจอตัวมันอีกครั้งคราวนี้จะเล่นงานเอาให้ถึงตาย แต่การหาตัวมันไม่ได้ง่ายอย่างที่คิด มันแทบไม่ทิ้งร่องรอยเอาไว้เลย เสียงร้องเงียบหายไป พรานเป้าทำได้แค่เฝ้าระวังอยู่บนต้นไม้เท่านั้นเขารู้ดีว่า ป่าคือถิ่นของมัน ยิ่งเป็นกลางคืนแบบนี้สู้ไปก็คงมีแต่เสียเปรียบ แม่งเอ้ยหลบอยู่ไหนวะหลบเก่งจริงนะมึง พรานเป้าพึมพำออกมา และชายหนุ่มยังคงเฝ้าระวังต่อไป เขาฝืนทนความง่วงโดยไม่ยอมหลับนอน ยิ่งเวลาผ่านไปความง่วงยิ่งมีมากขึ้นกว่าเดิม หนึ่งชั่วโมงผ่านไป สองชั่วโมงผ่าน ในที่สุดพรานเป้าก็ไม่อาจฝืนทนความง่วงได้อีกต่อไป เขาเผลอหลับไปโดยไม่รู้ตัวแม้จะหลับไปแล้วแต่หูเขายังคงฟังเสียงทุกอย่างที่เกิดขึ้น ซึ่งตอนนี้ได้ยินแค่เสียงแมลงที่บินผ่านไป จากนั้นก็ตามด้วยเสียงเปลือกไม้ที่ร่วงหล่น เสียงสุดท้ายที่ได้ยินคือเสียงหายใจหนักของเสือที่ดังใกล้หูอย่างชัดเจน หืม เอ้ย เฮ้ย ออกไปนะเว้ย พรานเป้าตกใจเมื่อเห็นสิ่งที่อยู่ตรงหน้า เสือตัวนั้นมันย้อนกลับมาอีกครั้ง คราวนี้มันปีนขึ้นจากต้นไม้มาจนเกือบถึงตัวเขาอยู่แล้ว ระยะใกล้แบบนี้ตั้งสายหน้าไม้ไม่ทันแน่ พรานเป้ารีบหยิบมีดฟันไปที่ข้างลำตัวของมัน เสือที่ถูกฟันมันส่งเสียงร้องด้วยความเจ็บปวด มันเสียหลักและกำลังจะร่วงลงพื้น แต่ในจังหวะนั้นเสือร้ายกลับใช้อุ้งเล็บเกี่ยวเข้าที่เสื้อพรานเป้า นั่นจึงส่งผลให้มันลากตัวเขาตกลงไปกับพื้น เสือใช้ร่างกายที่ได้เปรียบยืนทรงตัวได้ทัน ส่วนพรานเป้าตกลงมาโดยมีส่วนแขนกระแทกพื้นอย่างแรง โอ๊ย แขนกู แม่งเอ้ย ดูเหมือนว่าตอนนี้พรานเป้าจะมีอาการบาดเจ็บ การตกจากต้นไม้ทำให้ช่วงแขนซ้ายของพรานเป้าได้รับบาดเจ็บ ความเจ็บปวดเกิดจากกล้ามเนื้อแขนถูกกดทับจากแรงกระแทก อีกทั้งยังมีแผลถลอกตามตัวอีกหลายแห่ง เขารีบมองหาหน้าไม้ แต่ดูเหมือนอาวุธคู่ใจจะหลุดมือกระเด็นออกไปที่ทางด้านหลังเสือตัวนั้น ยังดีที่ในมือยังกำมีดแน่นเอาไว้อยู่ แขนเจ็บแบบนี้คงหนีไปไหนไม่ได้แน่ ในเมื่อไม่มีทางเลือกอื่น ที่เหลือคงต้องมีแต่ต่อสู้กัน พรานเป้าใช้มือขวาถือมีดตั้งท่าเตรียมรับมือเสือที่อยู่ตรงหน้า ไม่ว่ามึงจะเป็นเสือหรือผี กูก็ไม่กลัวหรอก กูไม่ยอมตายหรอกเว้ย พรานเป้ากัดฟันสู้ เก่ง เก่ง กินให้หมด เสียงชายแก่ดังมาจากเสือตัวนั้น มันเป็นเสียงเดียวกับที่เรียกให้พรานเป้าลงจากต้นไม้ ถ้าทำได้ถึงขนาดนี้ มันคงไม่ใช่เสือธรรมดา บางทีอาจเป็นเสือสมิง หรือไม่ก็เป็นเสือผีตามความเชื่อของชาวบ้านป่า เสือผีตัวนั้นมันส่งเสียงคนแก่คอยหลอกหลอนอยู่ตลอดเวลา ถ้าเป็นพวกจิตอ่อนเจอแบบนี้เข้าไป คงได้สติแตกแน่ ยังดีที่พรานเป้าเป็นพวกจิตแข็ง เขาใช้ความโกรธเข้าข่มความกลัว ประคองสติกับร่างกายให้พร้อมต่อสู้กับศัตรูตรงหน้า เจ้าเสือตัวนั้นเปิดฉากด้วยการวิ่งเข้าหาอย่างรวดเร็ว พรานเป้าเฝ้าดูการเคลื่อนไหวของมัน พอมันเข้ามาใกล้ เขาจึงใช้เท้าถีบไปที่ใบหน้ามันอย่างแรง การถีบทำให้มันมึนงงไปชั่วขณะ จังหวะนั้นพรานเป้าจึงรีบใช้มือฟันไปที่หัวมัน เสือหลบไม่ทันโดนมีดฟันเข้าที่ใบหน้าอย่างจัง น่าเสียดายที่แผลมันตื้นเกินไป เสือตัวนั้นได้รับบาดเจ็บเป็นเพียงรอยบากบนใบหน้าเท่านั้น ทั้งโดนลูกศรปักอยู่ที่หัวไหล่ แล้วนี่ยังถูกฟันหน้าเข้าไปอีก แต่ทำไมดูท่าทางมันไม่อ่อนแอลงเลย พรานเป้ารู้สึกสับสนกับสิ่งที่เกิดขึ้น เขารู้ว่าเสือเป็นสัตว์ที่ดุร้ายมันสามารถฆ่าคนให้ตายได้แต่มันจะไม่สู้ถ้ารู้ตัวว่าเสียเปรียบหรือได้รับบาดเจ็บหนักเช่นนี้ ทั้งตัวมันเต็มไปด้วยแผลที่มีเลือดไหลออกมา โดนเข้าไปตั้งขนาดนี้แต่มันกลับไม่มีทีท่าว่าจะถอยหนีเลยตรงกันข้ามกับพรานเป้าเขาเจ็บและยังเหน็ดเหนื่อยจากการต่อสู้ที่เกิดขึ้น ถ้าสู้กันไม่จบแบบนี้มีหวังเขาคงต้องหมดแรงและถูกมันฆ่าตายอย่างแน่นอน จังหวะที่พรานเป้ามัวแต่คิดถึงเรื่องอื่นเจ้าเสือรีบใช้โอกาสนี้พุ่งกระโจนเข้ามาโดยไม่ทันตั้งตัวพรานเป้าถูกเสือกระโดดทับร่างจนล้มหงายไปมันใช้อุ้งเล็บตะกุยตามหน้าอกและลำตัวของเขาพรานเป้ายกท่อนแขนขึ้นปัดป้องแม้จะพยายามป้องกันสุดกำลังแต่การทำร้ายจากเสือตัวนั้นทั้งรุนแรงและรวดเร็วตามตัวเริ่มมีบาดแผลจากการถูกข่วนหลายแห่ง เจ้าเสือเตรียมเผด็จศึกมันอ้าปากเตรียมใช้เขี้ยวขย้ำคอพรานเป้า จังหวะที่เสือเตรียมฝังเขี้ยวลงมาที่คอพรานเป้าได้ใช้แขนซ้ายที่บาดเจ็บฟาดไปที่ปลายจมูกของมันอย่างแรงซึ่งนั่นทำให้เกิดผลลัพธ์ที่ดีอย่างคาดไม่ถึง จมูกถือเป็นส่วนที่บอบบางของเสือเมื่อถูกฟาดเข้าไปจึงทำให้การรับรู้ของมันเสียสมดุลลงชั่วคราว พรานเป้าไม่รอช้ารีบใช้โอกาสนี้ยกมีดแทงสวนไปที่คางของมัน มีดเสียบเข้าใต้คางจนทะลุ พรานเป้าดันมีดเข้าไปลึกขึ้นแต่เสือไม่ยอมตายง่ายๆมันยืนหน้าเข้ามาใกล้แม้จะถูกมีดเสียบคางอยู่เอาไว้ก็ตาม แม่งเอ้ยทำไมไม่ตายสักทีวะ พรานเป้าเริ่มต้านแรงไม่ไหว เสือยื่นหน้าเข้ามาใกล้มันไม่สนใจมีดที่เสียบคาอยู่ด้วยซ้ำ มันกดหัวต่ำลงเหมือนตั้งใจจะกัดหัวพรานเป้าไปทั้งแบบนั้นพรานเป้าใช้แรงเฮือกสุดท้าย กดด้ามมีดพร้อมกับดันหัวมันให้ถอยห่างออกไป แต่เวลานี้เขากลับไม่สามารถฝืนสู้แรงมันได้ หัวของมันยื่นเข้ามาใกล้มากขึ้นใกล้มากจนมองเห็นเขี้ยวที่อยู่ภายในปาก ใบหน้าของมันเหมือนกับว่ากำลังยิ้มให้กับความตายของพรานเป้า การกระทำของมันไม่ต่างจากผีร้ายคงไม่มีคำไหนเพราะกับมันเท่ากับคำว่า เสือผีอีกแล้ว เอเวนเอ้ย จะต้านไม่ไหวแล้ว พรานเป้าพยายามฝืนเอาไว้ กิน กิน กินเนื้อคน เสือผีส่งเสียงคอยหลอกหลอนระหว่างต่อสู้ ช่วงเวลาแห่งความเป็นความตายได้มีเสียงฝีเท้าของสัตว์ตัวหนึ่งกำลังวิ่งมาทางนี้เจ้าสัตว์ตัวนั้นพุ่งเข้าชนอัดกลางลำตัวเสือผีจนกระเด็นถอยออกไปส่งผลให้พรานเป้ารอดตายได้อย่างหวุดหวิดพอตั้งหลักได้เขาจึงมองดูว่าสัตว์ตัวไหนที่เข้ามาช่วยชีวิตเขาไว้ ปรากฏว่ามันคือเจ้าจิ๋วนั่นเองกระซู่ตัวน้อยเผชิญหน้ากับเสือผีด้วยความกล้าหาญแต่ถ้าให้ประเมินจากสิ่งที่เห็นดูเหมือนเจ้าจิ๋วจะเสียเปรียบทุกอย่างมันมีรูปร่างที่เล็กกว่าเสือผีอย่างเห็นได้ชัด ไอ้จิ๋วอย่าไปยุ่งกับมันรีบหนีไป พรานเป้าสั่งให้เจ้าจิ๋วหนีไป เสียงเตือนของพรานหนุ่มอาจส่งไปไม่ถึงเจ้าจิ๋วมันไม่ได้ต้องการหนีมันเตรียมใจมาต่อสู้กับเสือผีที่อยู่ตรงหน้า ทางด้านเสือผีมันใช้อุ้งเล็บปัดมีดที่เสียบคาจนหลุดออกมาพรานเป้ารีบใช้โอกาสที่สัตว์ทั้งสองกำลังจ้องมองกันอยู่รีบวิ่งไปหยิบหน้าไม้และทำการใส่ลูกศรให้พร้อมใช้งาน เขาเหลือลูกศรอีกไม่มากการยิงครั้งต่อไปต้องมั่นใจว่าจะฆ่ามันได้ถ้ายิงโดนหัวสักครั้งบางทีอาจฆ่ามันลงได้ แต่มันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นเจ้าจิ๋วที่เข้ามาช่วยไม่ต่างจากอุปสรรคที่ขวางทางยิง การต่อสู้เริ่มต้นขึ้นเสือผีพุ่งกระโจนเข้าใส่เจ้าจิ๋วแต่กระซู่น้อยสวนกลับด้วยการขวิดงัดลำตัวเสือให้ลอยอยู่กลางอากาศ นั่นส่งผลให้เสือผีเสียหลักล้มลงคราวนี้เจ้าจิ๋วเป็นฝ่ายตอบโต้กลับไปบ้างมันวิ่งเข้าหาศัตรูด้วยความดุร้ายมันก้มหัวเตรียมใช้นอเสียบแทงร่างเสือให้ทะลุแต่เสือผีกลับใช้คมเขี้ยวงับไปที่นอของเจ้าจิ๋วได้ทัน เสือผีใช้ขนาดตัวที่ใหญ่กว่าเหวี่ยงร่างเจ้าจิ๋วจนล้มลง จังหวะนั้นมันได้ฝังเขี้ยวลงไปที่ต้นคอของเจ้าจิ๋ว กระซู่น้อยพลาดท่าถูกเสือร้ายเข้าขย่ำไอ้จิ๋วไม่ พรานเป้าเตรียมให้ความช่วยเหลือ ลูกศรถูกยิงออกจากหน้าไม้โดยความรีบร้อนคราวนี้ลูกศรปักโดนที่ขาหลังของเสือผีแต่มันกลับไม่สนใจความเจ็บปวดที่เกิดขึ้น เสือผียังคงกัดขย่ำเจ้าจิ๋วอย่างบ้าคลั่งมันใช้ร่างกายที่ใหญ่กว่ากดทับร่างเจ้าจิ๋วเอาไว้กระซู่น้อยถูกเล็บแหลมกรีดลงบนผิวหนังเขี้ยวอันใหญ่โตกัดต้นคอจนมีเลือดไหลออกมามากมายเจ้าจิ๋วส่งเสียงร้องด้วยความทุกข์ทรมาน หากคืนยังเป็นแบบนี้ต่อไปมีหวังเจ้าจิ๋วคงได้ตายแน่ เสียงร้องของกระซู่น้อยดังไปทั่วพื้นที่นั้น ทันใดนั้นก็มีสัตว์ร่างใหญ่อีกตัวขานรับเสียงร้องดังกล่าว มันคือกระซู่เพศเมียตัวใหญ่ที่เป็นแม่ของเจ้าจิ๋วนั่นเอง สัญชาตญาณความเป็นแม่ไม่เห็นลูกน้อยตกอยู่ในอันตรายมันจึงรีบเข้าไปต่อสู้เพื่อช่วยลูกทันทีแม่กระซู่ใช้นอที่ดูเหมือนก้อนหินบินขวิดเข้าที่ท้องเสือผีจนลอยกระเด็นถอยไป นอที่มีความแข็งแรงขูดท้องเสือผีจนกลายเป็นแผลฉีกขาดมีไส้ไหลออกมาเป็นพวงยาว เสือผีถอยออกมาตั้งหลักส่วนแม่กระซู่รีบเดินเข้ามาดูลูกน้อยโชคดีที่เจ้าจิ๋วยังคงลุกขึ้นไหว กระซู่เป็นสัตว์ที่หนังหนาแผลที่เกิดขึ้นจึงไม่ได้หนักหนาเท่าที่ควร แม้จะรอดตายแต่เจ้าจิ๋วกลับดูอ่อนแรงอย่างเห็นได้ชัด ทางด้านเสือผีมันกัดดึงพวงไส้ที่ปิ้นออกมากินโดยไม่แสดงท่าทีเจ็บปวดอะไรออกมาเลย นี่มันเกิดเรื่องอะไรขึ้น แบบนี้มันน่าเกลียดน่ากลัวเกินไปแล้ว เสือตัวนั้นมันยังเป็นเสืออยู่จริงหรือเปล่า หรือว่ามันเป็นเสือผีอย่างที่พรานเป้าเข้าใจ